นี่ครับ210 Pro Max นะครับ ไฮเทคมีกำลังเบรกด้วย เครื่อง HO นะครับ F17 นะครับคันนี้ ทีเด็ดสุพรรณ สวัสดีครับอยู่กับช่อง Ad B&T นะครับ นี่คู่นี้นะครับผมอยากจะพาท่านเนี่ยมาชมมาก ชอบมากครับสเปคสองคันนี้นะครับเพราะว่าหลังจากเมื่อกี้ที่เขาไปดัมมาเนาะ โหแล้วคือเห็นช่วงล่างนะครับเห็นเกียร์เห็นเครื่องอะไรเงี้ยหัวเก่งอะไรเงี้ยโหชอบมาก ชอบจริงครับผมคู่นี้นะฮะเผอิญบังเอิญว่ามาจอดด้วยกันแหมชอบจริงคู่นี้ นี่ครับ คันนี้ครับเริ่มจาก6ล้อก่อน คันนี้ก็เป็นไฮเทคโปรแม็ก คันนี้เป็น6ล้อหัวเมกานะครับ ช่วงล่างใหญ่นะครับ ทีมงานสมพงษ์ดัมซิ่งดินด่วน น่าจะรถอ่างทองนะ นี่คันนี้หัวเมกามาเลยครับผม นี่ เครื่อง HO นะครับ น่าจะเป็น HO 7C บ้างเนี่ย ไม่รู้ว่าเจ้าของอยู่ไหน อยากจะฟังสเปคมากว่าคันนี้สเปคเป็นยังไงนะ เกียร์นี่ก็เป็นเกียร์ตันนะครับ นี่ฮะ วัยรุ่นเกียร์ฝากต่ำเกียร์อีตันนะครับ เป็นอันนี้เป็นอีตัน โอ้อีตันแท้เลยนึกคนนะ อันนี้อีตันแท้เลยนะครับนี่อีตันแท้เลย อีตันอเมริกาเลย เพลาท้ายฮีโน่ เพลาท้ายใหญ่ปะผมว่าใหญ่แหละทรงนี้ อารมณ์เหมือนเพลาท้ายของ10ล้อเลยครับ นี่ เพลาข้างจะเล็กหน่อยแต่ว่า กระโปรงนี่จะใหญ่เลยครับ โอ้เสียงหวานด้วยเสียง นี่ท่อปกติครับออกกลางทรงสูงหน่อย ทรงสวยมาก ส่องคัสซีเลยดิว่าคัสซีอันนี้เป็นรุ่นอะไร FF3H โอ้เป็นคัสซี6ล้อใหญ่แท้เลยครับ 3H ก็เป็นเครื่อง HO7B คันนี้ไม่ HO7D ก็ 7C อ่ะพี่สวัสดีครับ คันนี้เครื่องอะไรพี่คันนี้
มันเป็นเครื่อง HO
HO 7D
HO 7D
7D
ก็โบ
เกียร์อะไรพี่
เกียร์ตัน
อีตันกี่รอบครับ
นี่ไอ้อะไรวะ 12 12ครึ่ง
โห สุดยอดเลยพี่ แล้วช่วงล่างนี่ของอะไรอะพี่ใหญ่มากเลย
ช่วงล่างผมไม่แน่ใจผมซื้อมามันมาอย่างเงี้ย
อ๋อแต่ว่าดูแล้วเผาไทยก็ใหญ่ใช่ไหมพี่ของใหญ่เลย
แต่มันรถมันวางหัวมาไง
อ๋อ
แต่ไอ้คัสซีมันเป็นคัสซี FF
อ๋อผมว่าใหญ่แท้ แต่มันสวยมากเลยพี่ทรงนะทรงสวยมากเลย เครื่องเกียร์โหเหมาะจัดเลยช่วงล่าง สวยจัด
จะขายอยู่ครับ
บอกใครอยู่เหรอครับ
เพราะว่าผมไม่มีคนขับ
อ๋อพี่ขับเท่าไหร่ครับพี่
ผมบอกไว้60ตอนเนี้ย
600,000 HO7D นะครับเจตันช่วงล่างใหญ่นะครับ 600,000
เมื่อกี้ไปซื้อคาดหน้ามาอีก6,000
คาดหน้า
อยู่บนหลังกระบะอยู่เลย
อ๋อ600,000นะครับสนใจติดต่อได้ที่เบอร์ไหนครับพี่เบอร์โทรครับ ครับ ครับ
0822380556
โอเคครับผม600,000นะครับเตรียมรับสายเลย <laughs> ต้องมีคนโทรหาแน่นอน600,000นะครับนี่ฮะ ก็เป็นคัสซีห้างนะครับ FF3H ห้างไทยแท้เลยครับ ช่วงล่างใหญ่ เนี่ยครับหัวเมกานะครับวางหัวเมกา เครื่อง HO7D เกาะโบ เพิ่มเติมยังไงก็โทรหาพี่เขาได้เลยนะครับ นี่ ถังลม หม้อลมเบรก ชุดถังลมนะครับถังลมลูกเดียว ของท้าย นี่ ของท้ายใหญ่ เกียร์อีตัน กระบะประมาณ4 เมตรนะครับ รั้วไม้เดียว เนี่ยสเปคนี้ผมว่าเอาไปต่อคอกเสมอหัววิ่งแบกก็สบายมากเลยเนี่ย มาแล้วก็คันนี้เลยครับนี่ Hino FM1J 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 NKA เดี๋ยวหาแป๊บ นี่ครับ คันนี้นะครับเป็นเครื่อง P11C ปั๊มสายนะครับ320นะฮะ คานหน้าวิกเตอร์นะครับ คานหน้าวิกเตอร์10น็อต ส่วนแพท้ายเป็นของซีรีส์นะครับเป็นของซีรีส์เบรกแห้ง นะครับ ดุม8น็อต โอ้โหแน่นอนจัด 1J Pro Max FM 1J Pro Max FM 1J NKA นี่ครับก็เป็นเครื่อง210นะครับ ถ้าเป็น FM 1J NKA เป็นเครื่อง JO8C 210 แรงม้าเป็นเครื่องรีโวนะครับ นี่ครับ210 Pro Max นะครับ210 Pro Max High Tech มีกำลังเบรกด้วย เป็นไง นี่ ช่วงล่างซีรีส์นะครับ เอ๊ะใช่ไหม เขาบอกว่าซีรีส์นะทรงเซิงปลายสุพรรณนะครับ ลากลูกสบายมากตรงนี้ เครื่อง P11 ปั๊มสายเดี๋ยวดูฝั่งนี้ ดูการเรียงชุดถังลมกันนะครับ การเรียงถังลมนะครับนี่ ถังลม5ใบเรียงเลยครับนี่ถังลมมีเนียม5ลูกเรียงเลย เรียงแบบ36เลยนะสวยจัด นี่ โอ้ทุกคนโคตรจ้าบ เผาท้ายนะฮะ แผลท้าย ใหญ่ๆเลย ไปละ โคตรชอบเลยครับ สองคันนี้นะฮะ แหม6ล้อกับ10ล้อนะครับ 1J Pro Max 210 Pro Max แล้วทรงสวยมากเลยนะทุกคนดูดิ ไฮเทคหัวลอยหน่อยนะ บางคนเขาบอกว่าหัวอยู่บนฟ้า <laughs> วางเครื่องใหญ่ครับก็ต้องยกหัวหนีหน่อย นี่ สุดยอดคันนี้ แล้วก็อีกคันหนึ่งครับท้ายคลิปนะครับคันนี้บอกเลยว่าชอบมากเลยนะ อันนี้นี่ดูแล้วเป็นหัวโฉมแบบ F17 F18 นะครับ โอ้คันนี้ทุกคนดู อะไรเนี่ย อันนี้คือรุ่นอะไร FM17 อ๋อ F17 นะครับคันนี้ ทีเด็ดสุพรรณ นี่ ล้อหน้าลายเจ็บ เครื่องอะไรเนี่ย HO นะครับ เครื่อง HO ทุกคน โอ้เอาเรื่องว่ะ คานหน้าก็กว้างๆเลยนะครับนี่ ผมว่าทรงสวยมากเข้ากับ F7 มาก คานหน้าเขาแบบข้างๆหน่อย อย่างเหมาะเลยว่ะคันนี้ เกตันนะครับ เครื่อง HO นี่ครับ HO อะไรเนี่ย 7C 7D เนี่ยทุกคนดู คันหน้า ล้อหน้า ทรงสวยจัด นี่ช่วงล่าง F17 เฮ้ยเดี๋ยวนะ แท่นกับแหนบนี่เดิมไหมเนี่ยทุกคน อุ้ยนี่ เพลาหลังนะครับเส้นหลังนะครับเพลาท้ายเส้นหลังนะครับเปลี่ยนแล้วฮะเป็นของ อะไรเนี่ย มันจะมี ZM ใช่ไหมที่เขานิยมใส่กัน หรือว่ารุ่นต่างที่ว่ามันสามารถเอามาใส่ได้นะไม่มั่นใจว่าอันนี้ของอะไร โอ้นี่ครับ สวยว่ะคันนี้ หม้อลมโปรเฟียชุดใหญ่หม้อลมโปรเฟียชุดใหญ่เลยครับ แน่นอนจัดคันนี้ ซับสมยศนะครับ ดูกระจังหน้าดิ โคตรหล่อเลย เนี่ยครับ Ranger 5D นี่ แถบหน้าบนคล้ายๆแบบพวก ไฮเทคหรือว่าโปรเฟียนะประมาณนั้น เนี่ยครับประมาณนี้ครับสำหรับคลิปนี้ครับ งานบุญนักคกไอ้บรรลัย วัยรุ่นพันล้านครั้งที่3